Hi everyone! Welcome to English with PangPond. Today we are going to learn some words. So, are you ready? Of course you are. Let's go!
โอ้ยโอ้
อ๋ออ๋ออ๋อนี่คุณครูสอนภาษาอังกฤษตั้งแต่เดินเข้ามาเลยนะครับ
ยโอ้ ย ครูยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะจ๊ะปังปอน
ก็หัวโนไงครับ
หืม <laughs> เวลาเรียนนะไม่เห็นไวอย่างนี้เลยนะ
แฮะ ครูกิ๊กทำอะไรน่ะ
อ๋อครูกิ๊กหาวอ้าปากกว้างเลย
หาวเหรอ คืออะไรอ่ะ
อ้าวก็เวลาง่วงนอนเราก็จะหาวไง
ครูกิ๊กง่วงนอนเหรอ
เออคือไม่ใช่นะจ๊ะ
ทำไมถึงอ้าปากหาวล่ะครับ
ก็เพราะ
เมื่อคืนครูกิ๊กดูละครเหมือนแม่กุ้งใช่ไหมครับ
ซะที่ไหนล่ะเอาจริงๆน่ะที่คนเราหาวก็เพราะว่าร่างกายน่ะต้องปรับตัวให้เกิดความสมดุลเวลาสมองขาดออกซิเจนนะจ๊ะ
หาวเพราะต้องการออกซิเจน
อืมใช่จ้าแล้วก็มีนักวิทยาศาสตร์บางท่านบอกอีกนะจ๊ะว่ายิ่งเราหาว
ไอ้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 
ทำใจดีๆเอาไว้นะครับครูกิ๊ก
ไอ้
ถึงมือหมอแล้วนะครับ
ไอ้
ไม่ต้องห่วงนะคะ ดิฉันจะดูแลให้ค่ะ
นี่ใกล้เวลาสอนแล้วนี่ครับ
วุฒจริงด้วยครูต้องรีบไปสอนแล้วล่ะ
ไม่ต้องห่วงครับครูอาโนะปอนกับคิดเด้จะอยู่เป็นเพื่อนครูกิ๊กเอง
เอางั้นเหรอขอบใจมากนะปังปอนคิดเด้งั้นครูไปก่อนละ
บายบายครับครูอาโนะ
คุณครูอดทนหน่อยนะคะ หมอกำลังรีบมาค่ะ
เอาเครื่องให้ออกซิเจนมาคนไข้สมองขาดออกซิเจนแล้ว
เอ คนนี้ขาดออกซิเจนเหมือนครูกิ๊กหาวเพราะขาดออกซิเจนเลยนี่ เข้าใจแล้วที่จริงการหาวอาจเป็นโรคขาดออกซิเจนแบบร้ายแรงที่จะเป็นอันตรายต่อพวกเราหรือเปล่าขนาดครูกิ๊กยังอ้าปากไม่หุบจนต้องมาโรงพยาบาล ต้องเก็บตัวอย่างเชื้อโรคไปวิเคราะห์เชื้ออาจยังพอเหลืออยู่ในอนุบาลกุ๊กกิ๊กก็ได้
โรคประหลาด
ฮะ
ในอนุบาลกุ๊กกิ๊ก ฮัลโหลตอนนี้มีเชื้อโรคประหลาดในโรงเรียนอนุบาลกุ๊กกิ๊กครับ
หน่วยสวัสดิ์ปฏิบัติการกักเชื้อโรค
เย้ นี่มันตัวอะไรกัน
หน่วยปฏิบัติการกักเชื้อโรคเท่จังเท่จัง
ไปไหนกันเนี่ย เฮ้ยโอ้ เกิดอะไรเนี่ยทำอะไรกับเด็กๆไม่ได้นะผมเป็นครูให้ผมเข้าไป
เดี๋ยวเข้าสิคิดเด้ โอ้ คนมากันเยอะแยะเลย
โอ้ยมันเป็นโรคร้ายแรงจริงๆด้วย
จัดแถว ตัวตรงครับถ้ายังไม่ได้ตรวจโรคห้ามใครออกจากห้องนี้
ฮะโอ้ยังกันในหนังเลยเนาะ
ฮ่าน่าตื่นเต้นลีเนาะแต่คงจะลีกว่านี้นะถ้าเราไม่ต้องมาเข้าแถวเซ็งแป๊กตรงนี้นะ อ้า อ้านั่งมังอาปอง
ฮะฮะจริงด้วยไปหาอาปองปองกันเถอะ
จับเด็กคนนั้นเอาไว้
เล่นไล่จับแล้วเหรอเล่น
เร็วเกินโอ้ย
อ้า
แน่
โอ้
เดี๋ยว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 
จับเอาไว้
ไล่จับเปลี่ยนเป็นวิ่งเปรี้ยวแล้วเหรอ เดี๋ยวส่งให้ปอนอีกรอบนะ
โอ้ท่าเยอะเหลือเกิน อีกโอ้
อ่าได้แล้ว
เจ้าพวกมนุษย์ปล่อย
ไปเข้าแถวตรวจโรคซะเจ้าหนู
เจ้าหน้าที่ใจร้ายเออปล่อยอาคิกเล่เร็วนี้นะใช่
คนแก่ต้องไม่รังแกเด็กๆนะ
ไม่มีเจ้านี่พวกเราก็ตรวจเอาเชื้อโรคไปไม่ได้นะสิ
ไม่เดี๋ยวคิดเน่ติดโรคหาว
โรคหาว โรคอะไรของเธอ
ก็เชื้ออ้าปากหาวที่พวกนายก็ตามหาอยู่ตอนนี้ไงเล่า
เชื้ออ้าปากหาว
หมอหนึ่งเรียกทีมเกิดการเข้าใจผิดยกเลิกภารกิจย้ำยกเลิกภารกิจ <laughs> พวกเธอไม่เป็นอะไรนะ
ไม่เป็นไรครับ
เออดีแล้วดีแล้ว อ๋อปังปอนคิดเด้ไหนบอกว่าจะอยู่เฝ้าครูกิ๊กที่โรงพยาบาลไงล่ะ
โอ้
ต้องขอโทษจริงๆนะคะ
Listen and repeat with me.
Hospital, hospital. H O S P I T A L. Hospital, hospital.
โรงพยาบาล
Wheelchair, wheelchair. W H E E L C H A I R. Wheelchair, wheelchair.
รถเข็นผู้ป่วย
Nurse, nurse. N U R S E. Nurse, nurse.
พยาบาล
Telephone, telephone. T E L E P H O N E. Telephone, telephone.
โทรศัพท์
Stair, stair. S T A I R. Stair, stair.
บันได
That was fun, right? Oh no! It's time to say goodbye. But don't worry, we'll come back real soon. See you next time. Oh hey, almost forgot. Be sure to subscribe to our YouTube channel, PangPondClub, so you won't miss a thing.